Songkran DIY สวัสดีครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวผมพามาแกะตู้เชื่อมอีกตัวหนึ่งที่เพิ่งสั่งมาของเพิ่งมาส่งเมื่อสักครู่นะครับ ก็เลยจะมาแกะให้ชมกัน ตัวนี้จะเป็นของ NOVOARC by JASIC จะเป็นรุ่น สองร้อย แอมป์นะครับ Novo สองร้อย เครื่องเชื่อมอินเวอร์เตอร์นะ สำหรับราคาตัวนี้ผมซื้อมา สองพันสองร้อย กว่าบาทนะครับ ส่วนมากราคาก็จะพอๆกันเกือบทุกร้านนะ ใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็ลองเข้าไปดูเองได้เลย อ่ามาแกะเลยครับ กล่องเล็กจะเป็นสายเชื่อมนะครับ มีสายดินและก็สายเชื่อม ความยาวตามที่บอกก็คือจะเส้นละสามเมตรนะครับ สายจะเป็นเส้นสีดำๆนะ ก็จะไม่แข็งไม่อ่อนมากเกินไป ถือว่ากำลังดี ตัวคีมจับถือว่าแข็งแรงมากนะครับ อันนี้ก็เป็นสายเชื่อมนะครับ แต่สายเชื่อมขั้วดันเป็นสีดำเหมือนกันนะ อ่ะนี่ครับ ปกติแล้วขั้วสายเชื่อมก็จะเป็นขั้วสีแดงนะ แต่นี้ให้ดำมาทั้งคู่ อ่ะ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ มีค้อนข้อสแลกมาให้ ด้ามจับหน้ากากนะ มีหน้ากากนะครับ แบบที่แถมกันทั่วๆไป ตัวเครื่องครับผม ตัวเครื่องจะไซส์ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ ตัวเล็กๆนะ มีใบรับประกันมาให้ ตัวนี้รับประกันอยู่สองปีนะครับ เกียงไทยวัฒนานะ แล้วก็จะมีในส่วนคู่มือมาให้ด้วย เดี๋ยวมาดูข้างกล่องกันนิดหนึ่งนะครับ ว่าตู้เชื่อมตัวนี้มันมีความน่าสนใจยังไงบ้างนะ ส่วนที่มี built-in เข้ามาเลยก็จะมี Hot Start มี Arc Force หน้าจอดิจิตอล มี วี อาร์ ดี ด้วย วี อาร์ ดี ก็คือลดแรงดันไฟหน้าตู้ ขณะที่เรายังไม่ได้ทำการเชื่อม ป้องกันไฟดูดผู้ใช้งานนะครับ แต่ว่าถ้าเวลาจะใช้งานเราก็ต้องปิด วี อาร์ ดี นะ ตัวนี้สามารถเชื่อม TIG ได้ด้วย แต่ว่าเป็น Lift TIG หรือว่า TIG เขี่ยนะครับ ไม่มีสายมาให้นะ ดังนั้นแล้วคงไม่ได้เอาลองให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็ลองแค่ทูบเชื่อมอย่างเดียว แล้วก็มี Anti Stick นะครับ อันนี้ก็เป็นคุณสมบัติต่างๆที่ built-in มาในตัวเครื่อง มาดูหน้าเครื่องกัน มีปุ่มปรับกระแสนะครับ หน้าจอ แอล ซี ดี แสดงค่าแอมป์ ตรงนี้เป็นโหมด วี อาร์ ดี ก็คือลดแรงดันหน้าตู้เชื่อมเวลาเราไม่ใช้งาน ตรงนี้เอาไว้เลือกว่าเป็นเชื่อมทูบหรือว่าเชื่อม TIG นะครับ ในส่วนด้านหลังก็จะมีพัดลมไซส์ขนาดพอดีกับตัวเครื่องนะครับ ไซส์ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ มีสวิตช์ปิดเปิด สายไฟจะเป็นขนาด สามคูณหนึ่งจุดห้า นะครับนี่ ขนาด หนึ่งจุดห้า มิล ถือว่าค่อนข้างจะเล็กไปนิดหนึ่งนะครับสำหรับสายไฟ เพราะว่าตัวตู้เชื่อมเนี่ย สองร้อย แอมป์ น่าจะให้เส้นที่ใหญ่กว่านี้มานะ แต่ผมว่าเขาก็น่าจะคำนวณมาแล้วว่า หนึ่งจุดห้า เนี่ยมันเพียงพอกับการใช้งาน ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับสำหรับตัวนี้ NOVOARC ผ่านการตรวจสอบมาตรฐาน jasic เรามาดู Duty Cycle ของเครื่องเชื่อมตัวนี้กัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะมีอยู่สองค่านะครับ มี TIG กับ MMA นะครับ เราจะดูค่าตัวล่างนะครับ ก็คือตรง MMA นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ เก้าสิบ แอมป์ หมายความว่าถ้าเราปรับที่ เก้าสิบ แอมป์ เราสามารถทำงานต่อเนื่องได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่ถ้าปรับมาที่ หนึ่งร้อยสิบห้า แอมป์ เนี่ยจะได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าปรับสูงสุด สองร้อย แอมป์ ได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือทำงาน สอง นาทีหยุด แปด นาที ส่วนนี้ก็จะเป็นค่ากระแสไฟขณะใช้งานนะครับ โดยค่ากระแสไฟฟ้าณกระแสเชื่อมสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบ แอมป์เลยนะครับ ส่วนค่ากระแสไฟเข้าณกระแสเชื่อมต่ำสุดอยู่ที่ สิบแปด แอมป์นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองเปิดเครื่องดู พอเปิดเครื่องขึ้นมาปุ๊บนะครับ ต่ำสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบ แอมป์นะ อ่ะเดี๋ยวมาลองปรับดูว่าสูงสุดมันจะขึ้นไปเท่าไหร่ สูงสุดขึ้นไปที่ สองร้อย แอมป์เป๊ะเลย อันนี้ก็เอาไว้เลือกโหมดว่าจะเชื่อมแบบทูบหรือว่า TIG อ่านี่จะเป็น TIG นะครับ อันนี้ก็จะเป็น MMA อันนี้ก็เป็น วี อาร์ ดี นะครับ พอกดปุ๊บนะ แรงดันตรงหน้าตู้เนี่ยมันจะลดลง เดี๋ยวผมจะลองวัดให้ดูนะครับ โดยผมจะใช้เป็น clamp meter ตัวนี้นะครับในการวัด ไฟหน้าตู้ตรงนี้จะออกมาเป็น ดี ซี นะครับ ดังนั้นเราจะปรับมาที่โวลต์ อ่า มันขึ้นมาเป็น ดี ซี เรียบร้อย ก็สามารถ เอาไปลองวัดดูได้เลยนะครับ อ่า ผมจะจิ้มเข้าไปตรงนี้มีซอกให้อยู่นะ อ่า โวลต์หน้าตู้ตอนนี้จะออกมาที่ประมาณ หกสิบแปด นะครับ เดี๋ยวจะลองเปิด วี อาร์ ดี ดูนะ ดูว่ามันจะลดลงไปเท่าไหร่ เหลืออยู่ สิบหก โวลต์เองนะครับ เมื่อกี้ หกสิบแปด ตอนนี้เหลืออยู่ สิบหก มันก็จะทำให้ไฟเนี่ยไม่ดูดผู้ใช้งานนะ แต่ถ้า หกสิบแปด เนี่ยมันจะมีโอกาสดูดจี๊ดๆอยู่นะครับ เวลาเราจะไปเชื่อมเราต้องทำการปิด วี อาร์ ดี ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดลองเชื่อมให้ดูนะครับ โดยที่จะวัดแอมป์ให้ดูทั้งสองอย่าง ก็คือเป็นแอมป์ เอ ซี และ ดี ซี นะครับ ตัวสีฟ้านี่ผมจะไว้วัดแอมป์ เอ ซี นะ ดูว่าตู้จะกินไฟเท่าไหร่ ส่วนตัวสีแดงเนี่ยจะวัดแอมป์ ดี ซี เพื่อดูว่าไฟที่ออกมาจากหน้าตู้นะครับ แอมป์มันจะตรงกับหน้าจอหรือเปล่านะครับ โดยลวดเชื่อมที่ผมจะใช้ ผมจะใช้เป็นลวดเชื่อมขนาด สามจุดสอง แล้วก็จะปรับไฟให้อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ หนึ่งร้อยสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อยสามสิบ อ่ะเดี๋ยวผมมาปรับมิเตอร์ก่อนนะครับ ตัวนี้จะปรับให้วัดแอมป์ เอ ซี ผมจะปรับมาที่ สองร้อย แอมป์นะ ส่วนตัวนี้จะให้เป็นแอมป์ ดี ซี นะครับ ตอนนี้ปรับมาที่ หกร้อย แอมป์ แล้วผมจะตั้งค่ามาที่วัดแอมป์ ดี ซี อ่า นะครับ ตอนนี้เป็น ดี ซี เรียบร้อยแล้ว อ่ะ เดี๋ยวผมปรับมาที่ เก้าสิบ ก่อน ปรับไฟหน้าตู้เชื่อมอยู่ที่ เก้าสิบ แอมป์นะครับ กระแสที่ออกมาจริงๆจะอยู่ราวๆประมาณสัก แปดสิบเอ็ด ส่วนกระแส เอ ซี จะอยู่ที่ สิบ แอมป์ พอปรับไฟมาที่ หนึ่งร้อยสิบ แอมป์ที่หน้าตู้นะครับ ไฟ ดี ซี เนี่ยจะออกมาประมาณ หนึ่งร้อยสอง แอมป์ประมาณนะครับ ส่วนไฟ เอ ซี เนี่ยจะอยู่ที่ สิบสาม แอมป์ พอปรับมาที่ หนึ่งร้อยสามสิบ แอมป์ที่หน้าตู้กระแสไฟที่ออกมา ไฟ ดี ซี นะครับจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แอมป์ไฟ เอ ซี ก็อยู่ราวๆ สิบเจ็ด แอมป์นะครับ พอปรับไฟมาที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับกระแสที่ออกจากหน้าตู้มาแบบสูงสุดก็อยู่ที่ราวๆประมาณสัก หนึ่งร้อยสามสิบสอง ไฟ เอ ซี จะอยู่ สิบเก้า แอมป์ก็ถือว่าค่อนข้างใกล้เคียงกับหน้าตู้ที่เราปรับนะครับเพราะว่ามันก็จะมีการสวิงขึ้นลงบ้างเล็กน้อยนะ เดี๋ยวเรามาดูแนวเชื่อมกันนะครับผมก็จะเชื่อมไว้อยู่สี่แนวปรับไฟอยู่สี่ระดับโดยที่แนวแรกตรงนี้เป็น เก้าสิบ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสามสิบ แล้วก็แถมมาตัวหนึ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับอ่ะเดี๋ยวลองดู นะครับก็จะมีอยู่สี่แนวด้วยกันที่ผมเชื่อมไปเมื่อกี้นะครับอันนี้ปรับไฟที่ เก้าสิบ แอมป์ หนึ่งร้อยสิบ แอมป์ หนึ่งร้อยสามสิบ แอมป์แล้วก็แถมอีกอันหนึ่งเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ แอมป์นะครับการละลายของลวดเชื่อมถือว่าทำได้ค่อนข้างดีมากทีเดียว นะครับการซึมลึก สำหรับการแกะตู้เชื่อมตัวนี้นะครับเดี๋ยวยังไงผมขอเอาไว้เป็นตอนที่สองก็แล้วกันเดี๋ยวผมมาแกะให้ดูนะครับขอลองใช้ไปสักแป๊บหนึ่งดูว่าการใช้งานมันเสถียรดีไม่มีปัญหาเดี๋ยวมาแกะให้ดูนะน่าจะเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวยังไงรอติดตามรับชมกันแล้วกันสำหรับคลิปนี้น่าจะจบประมาณนี้นะครับสำหรับการทดลองตู้เชื่อม NOVOARC สองร้อย by JASIC ถ้าชอบถูกใจยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับมีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ